หลังจากเดินทางมาร่วมงานเปิดเทวสถานบวงสรวงเบิกเนตรกุมารพรหมโดยคุณฟองเบียร์-ธตริญญา สิริเลิศนวคุณ เจ้าของเทวสถานกุมารพรหมอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี สองสาวเซ็กซี่สตาร์เอ็มมี่-อมลวรรณ ศิริกิติรัตน์และทอฝันไอณัฐชาหรือทอฝันแม็กซิมหวนกลับมาเทวสถานกุมารพรหมอีกครั้ง เพื่อเข้าร่วมพิธีปลุกเสกกุมารพรหมโดยบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอลังการงานสร้างของพิธีบวงสรวง และพิธีเบิกเนตรโดยพระอาจารย์ชื่อดังที่เมตตามาร่วมพิธีอย่างคับคั่ง
ค่ะก็สำหรับพิธีบวงสรวงครั้งนี้เรียกได้ว่าเรามาเป็นครั้งที่2ค่ะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยแค่มาร่วมงานอย่างเดียวนะคะแล้วก็ได้รำประมาณคนละไม่กี่วินาที
อืมใช่
เนาะเพราะว่าเพลงมันจบตัดไปก่อนปรากฏว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคือชีวิตพลิกมากๆค่ะก็ทำให้เอมมี่ได้มาเจอน้องอุ๋งอิ๋งได้มาเจอสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้มาอยู่รายการก่อนบ่ายคลายเครียดก็โอ้โหมันตอนนี้ชีวิตคือมันเปลี่ยนไปโดยพุ่งกระโดดมากๆจนตัวเองก็คือจะช็อกแล้วอ่ะแบบรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขาขึ้น
ก็คืองานแน่นตอนนี้งานแน่น
โอ้โหตอนนี้จากตอนแรกคิดว่าเดือนนี้ว่าง2วันดีใจตอนนี้ไม่ว่างแล้วก็รู้สึกดีใจค่ะคือด้วยความรักและความศรัทธาที่เรามีมันออกมาจากใจแล้วเราเป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยเราศรัทธาคือเราศรัทธาจริงใครจะว่าเรางมงายเราก็ไม่เคยแคร์อยู่แล้วใช่ค่ะเป็นพิธีบวงสรวงก็จะเป็นองค์กุมารพรหมนะคะก็เป็นสีหน้าด้วยเนาะซึ่ง
อืมใช่
มันยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนก็เป็นแลนด์มาร์คเลยที่สำหรับบางบัวทองค่ะ
ใช่ค่ะของทอฝันก็เหมือนกันค่ะจากที่ได้มารำบวงสรวงกับเอมมี่แบบไม่กี่นาทีก็เหมือนกันกลับไปก็คืองานปังมากได้แบบได้รับการทาบทามเล่นภาพยนตร์เรื่องลุมพินีแล้วก็ได้ละครเข้ามาแล้วก็ธุรกิจต่างๆที่ทำอยู่ก็คือราบรื่นรวมถึงโอกาสต่างๆที่มันได้ยากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เข้ามาอย่างเรียบง่ายแล้วก็ก่อนที่จะมาที่เนี่ยค่ะก็คือแบบถูกหวยด้วยคือฝันเห็นเด็กอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแต่ตอนแรกยังไม่รู้ว่าจะมาบวงสรวงเป็นพิธีบวงสรวงของพี่กุมารกุมารพรหมเพราะว่าไม่เคยมา ในเรื่องของแบบกุมารเลยนี่คือครั้งแรกตั้งแต่ครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็แบบฝันก่อนแล้วก็เลยซื้อเลข11ก็คือถูก2ตัวลอตเตอรี่2ใบพอมาถึงปุ๊บก็เลยอ๋อ เนี่ยแหละที่เขามาฝันเราแล้วเราต้องมาไหว้ที่เนี่ยก็ถือว่าแบบศักดิ์สิทธิ์มากสำหรับคนที่แบบอยากขอโชคขอเลขอะไรเงี้ยค่ะหรืออาจจะเป็นขอเด็กก็ได้เงี้ยค่ะก็สามารถมาอยากจะมีลูกใช่ก็มาขอพรที่นี่ได้ค่ะ
สำหรับคนที่อยากมีลูกใช่ไหม คนมีลูกยาก พี่หนุ่ยค่ะพี่หนุ่ยเป็นคนชวนมาแล้วเขาเห็นว่าเราอ่ะเป็นสายมูอยู่แล้วก็เลยว่าลองมาที่นี่ไหมเขามาแล้วเขารู้สึกว่าเขาปังแล้วคือมีแต่ได้กับได้เราก็มันก็ไม่เสียหายเนาะเราก็บอกว่าดีเราก็มาค่ะก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่ยด้วย
ใช่ ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ได้มาเจอพี่ฟองเบียร์นะคะก็พี่ฟองเบียร์บอกว่ามีพระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านผูกแขนให้เนี่ย ฟองเบียร์ขอ3 วันเดือนหนึ่งขอล้านหนึ่งแต่ปรากฏว่าพี่ฟองเบียร์ว่าเห็นผลภายใน3วันเอมมี่ก็เลยให้ผูกแล้วท่านก็ผูกให้เอมมี่2ข้าง
อืม
วันเดียวเห็นผลค่ะ วันเดียวเห็นผล อันนี้คือไม่อยากให้เชื่อ แต่อยากให้มาดูที่นี่เองมากกว่า
ใช่ค่ะก็ถ้าเกิดใครมีเวลาก็สามารถเข้ามากราบไหว้ขอพรพี่กุมารพรหมได้ที่นี่เลยค่ะเพราะว่ามีที่เดียวด้วยที่เป็นสีหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
สีหน้าอ่าฮะ เป็นแลนด์มาร์คใหม่เนาะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ
ก็อยากเชิญชวนใช่ สำหรับสายมูเตลู
มาเจอกันได้ที่นี่เลยนะคะเขาเปิด 24 ชั่วโมงนะคะบางบัวทองสำหรับใครที่ไม่รู้นะคะ ว่าต้องติดต่อยังไงก็สามารถเข้าไปดูที่เพจได้นะคะ ก็สามารถคุยกับแอดมินได้ มาค่ะ เอมมี่ว่าปังก็คือปัง
ใช่ค่ะปังคู่
ปังนะคะไม่ใช่พัง
<chuckles> ค่ะ